I lost that. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดเรือยอชต์คนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับรอบนี้มาเจอผมในช่วงบ่ายนะ อ่าอันนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับนะ เลยช่วงเวลา bonus time ไปแล้วนะครับ อ่ะสำหรับใครที่อยากร่วมกลุ่มนะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับ รอบนี้ผมก็จะมาจัดค่าย pg soft นะ
Okay.
เหมือนเดิมครับยังไม่หนีไปไหนนะกับอาแปะลูกรักนะครับ <laughs> แต่ช่วง bonus time รอบที่แล้วไม่มีนะ ไม่มีแปะนะครับ ก็เล่นนอกช่วงเวลานะ เออ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือผมเติมมารอบที่สามแล้วเสียไปแล้วสองรอบนะครับ อ่ะ มาดูกันกับทุนสามร้อยนะครับ โอ้ไม่มีเศษเลยอะ ไม่ลดดีกว่าไหม ซื้อเลยดีไหม เออ ปั่นก็ไม่ได้ ซื้อเลยนะครับ อ่ะ ผม ผมจะเชื่อในดวงแรก อุ้ย <laughs> มีแถม แถมอีกแล้ว สวยครับ เอาดิ โอ้ เออ มา คือโอกาสมีรอบเดียวนะ <laughs> มันต้อง ค่อยๆนะครับ
Okay.
ยังไงเพื่อน เออ อย่างนี้แหละ เฮ้ย สวยครับ เอาแล้ว โอ้ย เอาดิ มา สิบคูณสิบแปดนะครับ
Okay.
ยังไงเพื่อน อุ้ย A ได้แน่นอนครับ อย่างนี้ สวยครับ A กับ K ยังไงต่อไหม สองร้อยห้าสิบสามบาทนะ มามามาขอเอาทุนคืนหน่อยวันนี้ อุ้ยสามร้อยแปดสิบแปดเอาแล้ว <laughs> เป็นกำไรแล้วนะครับตอนนี้ สามร้อยแปดสิบแปดบาท มาครับกำไรมาหนึ่งเท่าตัวแล้วนะ ยังไงต่อเพื่อน สวยครับเค ประทัดไหม โอ้ย โอ้ย มายังไง สวยครับโอ้โอดีประทัด โอ้ยแต่มันไม่ต่ออ่ะ สวยครับมาดิกบมาไหมกบทองโอ้ยได้อยู่ครับกบทองร้อยสามสิบห้า เคได้แน่นอนครับอย่างนี้มาสวยครับเปลี่ยนไว้แล้วอะไรจะได้ต่อ ได้ปลาครับเอาดิเฮ้ย เอลงไหมอืม สามร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับ โอเคถือว่าเปิดทรงมาดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เออ โอเคถือว่าตอนนี้ได้ทุนของรอบเมื่อเช้ามาด้วยนะ เอ้ยยังไงเอ้ยยังไงเพื่อน เอ้ย ได้ไหมได้ไหมครับลุ้นลุ้น scatter มาลงมาอืม โอ้เราจะลงมาเพื่อ ซื้อเลยอีกรอบนึงนะครับมาเรามาหากำไรละ
Okay.
จิ้มบนก่อนเลยนะโอ้ยดีนะที่รอด สวยครับอืมอืม ยังไงเพื่อนอุ้ยสวยครับเอาดิ อุ้ยสวยครับ มา หลายสวยครับแล้วนะ ยังไงเพื่อน ไปไปเอออย่างนั้นแหละ โอ้ยสวย ซีดเลยซีดเลยมา เหมือนเดิมครับสิบคูณสิบแปดนะ
Okay.
เออนะอุ้ยเคได้กินดีว่ะวันนี้ อย่างนั้นแหละเคกับปลาเหรอยังไงเพื่อนอุ้ยสิบคิวยังไงต่อได้ชิงกับเอ สวยครับมีไวเชื่อมอะไรต่อทีนี้อุ้ยประทัดซองแดงครับอะไรอ่ะ สิบยังได้เฮ้ยมันเรียงเป็นอุ้ยขนาดเคเรียงเป็นแนวตั้งนะครับเนี่ย คือมันขั้นกลางไปละ เก้าร้อยเจ็ดบาทดูดิ เคได้อีกแล้วครับ เอาว่ะ ยังไงเพื่อน สวยครับซองแดงอะไรต่อไหม สามร้อยเจ็ดตอนนี้พันสองแล้วนะครับรอบนี้นะ นี่ไงประทัดยังไงต่อเพื่อนเคได้แน่นอนอย่างนี้อีกแล้ว ซองแดงมาสวยครับอุ้ย หกร้อยสี่สิบแปดชิงได้ต่อโอ้โอ้เอาว่ะเฮ้ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสามบาท เฮ้ยมาดี ยังไงเพื่อน ถึงห้าพันไหม ยังไงเออ ประทัดลงไหมเพื่อน โอ้โหเสียดาย อุ้ยแต่คอมโบดีนะครับ อุ้ย เนี่ยดีทุกอย่างบอกเลยดีมาก ยังไงเพื่อนสิบได้อย่างนั้น อะไรต่อไหมโอ้ย ดีไม่มีที่ติอะรอบนี้ สี่ร้อยสี่สิบแปดบาท
Okay.
โอ้ยอย่างจ้าบอะ มาเพื่อนมา โอ้โห โอเคไม่เป็นไรนะครับ จัดไปที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา ยังไงต่อดี เอาเอาอีกหน่อยนะครับนะผมคิดว่า เอาอีกสักหน่อยดีกว่า เอ่อ เผื่อมันถึง ห้าพัน นะ เอาเป็นว่าถ้าถึง ห้าพัน รอบนี้ผมจะ พอเลยวันนี้ไม่เล่นละ <laughs> เอารอบเดียว นะ ถ้าทำตัวดีแบบนี้ รับรองมาเล่นทุกวัน เออ สวยครับเอาดิ มา นอกกรอบยังไงเพื่อน <laughs> โอเคเกินสิบละ มาข้างล่างต่อ สองรอบที่ผ่านมาคือสิบคูณสิบแปดนะครับ เออ สวยครับอย่างนั้นอย่างนั้นหยุดหยุดเออเพื่อน เออได้อยู่ ไป โอ้สิบสองคูณสิบแปดนะครับ สักหน่อยสักหน่อย สวยครับเคประทัดลงไหมประทัดอืม ยังไง <laughs> โอ้ยไม่อย่างนั้นดิเฮ้ย สวยครับ เจ เค กบทอง สวย <laughs> คิวหรือกบโอ้ย โอ้ มาเพื่อน อืมเฮ้ย ลุ้น โอ้ย ทุนยังไม่ได้คืน <laughs> ซื้อสามร้อย อุ้ยวายนอน พันเก้าโอ้ย โอเคดีจริง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้าบาท ของโคตรดี สองพันกับอีกเก้าสิบห้าบาทนะครับ โอเคพอนะจบ อ่ะ บอกเลยนะครับว่าโคตรดีนะ <laughs> เออ ซื้อสามเปิดไม่ตกดำเลยนะครับแถม หมุนอย่างดีอะสมแล้วที่มันเป็นไบโพล่านะครับ สงสัยจะเข้ามาช่วงที่แบบ มันอารมณ์ดีสุดๆไปเลยนะ <laughs> หรือว่ายังไง เอ่อ วันนี้วันอาทิตย์ อืม แต่อีกสองวันจะปิดปรับปรุงนะครับ หรือว่ามันจะทำตัวใหม่นะ <laughs> อ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์นะ ก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมจะทำเป็นคอมเมนต์แรกเอาไว้ให้นะครับ หรือใครที่เข้ามาดูมาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะ อ่าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ